รายงานของซาซามิ วรรคที่3ตอนที่2บนโลกนี้มีเทพเจ้าอยู่ทุกหนแห่ง เทพเจ้าเหล่านั้นถูกเรียกว่าเทพทั้ง8 ล้าน ตั้งแต่ก้อนหินข้างทาง สิ่งก่อสร้างและผลงานศิลปะ สัตว์และพืชพันธุ์ต่างๆ จนกระทั่งอากาศหรือกฎฟิสิกส์ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเทพเจ้าสิงสู่และปกครองอยู่ เทพเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นมีระดับขั้นของความศักดิ์สิทธิ์อยู่ เทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากจะปกครองเทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์น้อยลงมาและเปลี่ยนสิ่งต่างๆได้ตามใจชอบ ซึ่งเรียกว่าการเปลี่ยนรูป เทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูงที่สุดและเป็นผู้ปกครองเหล่าเทพทั้งหมดคือเทพสูงสุดอมาเทราสึ เหล่าเทพทั้งหลายจะเปลี่ยนรูปร่างไปตามที่อมาเทราสึต้องการ และเปลี่ยนรูป สร้างโลกตามที่มหาเทพต้องการขึ้นมา พลังมหาศาลนั้นแต่เดิมเราเป็นผู้สืบทอดเป็นผู้รักษาและจัดการดูแลทุกอย่าง แต่ว่า พลังของอมาเทราสึในตอนนี้ ก็ดันไปอยู่ในตัวพี่ชายซะได้ หรือให้คิดซะว่าพี่ก็คือมหาเทพนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อพี่ปรารถนาอะไร เหล่าเทพทั้ง8 ล้านก็จะพยายามเอาใจและทำการเปลี่ยนรูปกันขึ้นมา โศกนาฏกรรมวาเลนไทน์เมื่อวันก่อนก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อพี่แล้วเหล่าเทพเปลี่ยนร่างของเราให้กลายเป็นช็อกโกแลตและเริ่มร้องขอให้ทานเข้าไปเสีย แต่โชคดีที่ซูรุกิ คังกามิ ทามะสามพี่น้องเข้ามาทำให้การเปลี่ยนรูปสงบลง ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร แต่ต้องเป็นผู้มีพลังวิญญาณที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่มากอย่างแน่นอน จากนี้ไปคงไม่ใช่แค่พี่ชาย แต่คงต้องจับตาดูพวกเขาเอาไว้ด้วย จบรายงาน ซึคุโยมิซาซามิ
神様の指先で出来上がる私の季節たち、星空よりも遥かに長い眠りを揺さぶる歌。耳を塞いで人に紛れると私が消えたみたいだった。心を演じるには雑音を選べるほど大人じゃない。出会った荒野の花、怖くて優しくて触れた瞬間にジオラマだって本当になる。神様のいたずらで描かれた私の未来地図、幾千の音色が響くから追いかけてくる。明日も壊す星空の下で寄り添う絆、ぬくもりが見えたよ。傷つけて作り出す絆、守りたいのはそんな絆。
เฮ้ย
สำเร็จผมชนะแล้ว
เชอะ โหนหูน่ะเจ้าบ้าว่าแต่ว่าทำท่าดีใจกับแค่ชนะเกมชาวบ้านได้ดูไม่เป็นผู้ใหญ่เลยอย่างงี่เง่าติงตอง
ฮ่า เหนือหูจังเลยเงียบหน่อยสิคะ ตอนนี้อยู่ในคาบเรียนนะคะ ถ้าทางไม่เอาจริงเอาจังแบบนั้นในฐานะนักเรียนและในฐานะน้องสาวมองหน้าคนอื่นไม่ติดเลยละค่ะ
ในฐานะอาจารย์แล้วก็พี่สาวฉันไม่อยากฟังคนที่เอาแต่นอนจนถึงเมื่อกี้ว่าเอาเลยนะ
งานหนูเสร็จหมดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่มีคนช่วยตรวจคำตอบให้เลยล่ะค่ะ
จะว่าไปมีนักเรียนขาดเรียนเพียบเลยฮะ
พักนี้ก็เป็นแบบนี้ตลอดนั่นแหละค่ะ
อ้าวอย่างนั้นเหรอครับ
รู้สึกตัวหน่อยเถอะค่ะอย่างน้อยคุณก็เป็นอาจารย์นะคะ
อาจารย์ไม่สนใจนักเรียนมากกว่าที่นักเรียนคิดเยอะเลยนะครับ
ไม่อยากรู้ความเป็นจริงที่ไม่น่าฟังแบบนั้นหรอกค่ะ
โอ้ยหงุดหงิดชะมัดเลยคุยกันดีๆหน่อยได้ไหมอ่ะมันแปลกชัดๆเลยอ่ะทำไมถึงได้ขาดเรียนกันเยอะขนาดเนี้ย
ดูนี่สิคะ
ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
ยามาตะโนโอโรจิ SNS ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่วัยรุ่นตอนนี้น่ะ
ยามาตะโนโอโรจิ SNS เหรอ
พูดง่ายๆก็คือระบบสังคมออนไลน์แฟนตาซีแนวโรงเรียนดาบและเวทมนต์ไงล่ะคะซึ่งก็คือเด็กคนนี้คนนี้แล้วก็คนนี้น่ะเป็นนักเรียนที่ขาดเรียนวันนี้ และเล่นอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนี่ทั้งวันเลยล่ะค่ะ
มันสนุกขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ
ก็ไม่รู้สิคะความสมดุลเกมก็ไม่เท่าไหร่ระบบเกมก็ห่วยจนหาประโยชน์อะไรไม่ได้จนเกือบจะปิดตัวไปแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆเมื่อ3 ปีก่อนก็เกิดฮิตกันขึ้นมาจนถึงตอนนี้นะคะ
ลองเล่นดูดีไหมนะ
เออถ้าพี่สนใจงั้นก็หมายความว่าเกิดการเปลี่ยนรูปงั้นเหรอคะ
สึคุโยมิน้องสาวนายมีคอมพิวเตอร์อยู่งั้นสินะ
ครับ ก็มีราวๆ10 เครื่องได้แล้วมั้งครับ
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละยืมคอมหน่อยสิ
ตุ๊กตายัดนุ่นล่ะ
เตียงนี่โอเคเลย
เอาหน้าฉันจะไม่บ่นเรื่องเธอไม่ยอมไปเรียนก็ได้ให้ความร่วมมือหน่อยละกันนะ <laughs> ฮิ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 
<laughs>
คนเดียวมีตั้งกี่เครื่องเนี่ย มีเยอะตั้งขนาดนี้จะเอาไปทำอะไรนักหนา
มีให้ทำตั้งแยะ ใช้เล่นเกมเล่นเน็ตดูหนังฟังเพลงเล่นเกมแล้วก็เล่นเกมแล้วก็เล่น
เล่นเกมอะไรกันนักหนายะ
ก็แยกกันใช้นี่
งั้นเอาละ ฉันก็เพิ่งจะเคยทำอะไรแบบนี้นี่แหละ เธอรู้เรื่องเน็ตดีใช่ไหมะ
คุณซาซามิก็มาเล่นด้วยกันไหมล่ะครับ
เอ๊ะไม่เอาหรอก ไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าของแบบนั้นมันน่าสนุกตรงไหน
อะไรกันนี่เธอหนีกระทั่งสังคมในเน็ตเลยเหรอ
พูดไม่ได้ว่าเราเป็นคอเกมอินเทอร์เน็ตตัวแม่ แถมยังเล่นยามาตาโนะโอโรจิ SNS มาตั้งไม่รู้กี่พันชั่วโมงแล้ว แถมยังสร้างตัวละครสุดแกร่งที่เสริม rare item ไปทั้งตัวอีก แต่แล้วในยามาตาโนะอะไรนั่นมันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ไม่รู้สิ แต่ต้องรีบจัดการอะไรแปลกๆในนั้นให้หมดน่ะ ถ้าช้าไปเดี๋ยวจะแย่เอาได้อะ
คงเหมือนโศกนาฏกรรมวาเลนไทน์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ไงล่ะคะ
สวยแล้ว ถ้าเจ้าพวกนี้เกิดตัดสินใจว่ายามาตาโนะโอโรจิ SNS เป็นปีศาจแล้วคิดจัดการมันขึ้นมา ค่าประสบการณ์กับทองกับอันดับโอโรจิกับไอเทมแล้วก็เวลาเล่นตั้งพันชั่วโมงของเราก็ ต้องจัดการหยุดเอาไว้ให้ได้
เอาละเรียบร้อย จะเริ่มแล้วนะ
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนทาคามะคาฮาระค่ะ ช่วยบอกเรื่องของคุณก่อนจะเข้าพิธีปฐมนิเทศหน่อยสิ
เอ้ยทำไงดีอ่ะ
ก่อนอื่นก็สร้างตัวละครค่ะ
ฉันอยากไปเร็วๆนะเลือกอาชีพนักรบดีไหมนะ
อ้าว อาชีพจริง ๆ ของคุณต้องอันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ
ขอโทษนะคะพี่ นั่นเป็นสิ่งที่บอกว่าจะได้อาชีพหายากที่ไม่ค่อยปรากฏออกมานะคะ
จริงเหรอ
อาชีพที่แท้จริงของคุณซึรุกิ คือนี่ค่ะ หัวหน้าแก๊งค่ะ
อะไรเนี่ย แล้วหัวหน้าแก๊งนี่มันเป็นอาชีพเหรอ
ขอให้สนุกกับชีวิตนักเรียนนะคะ
มือมันลื่นไปหน่อย ตายแล้วทำเราเตอร์พังหมดเลย
เน่ทำอะไรของเธอนะ
ขอโทษนะ วันนี้เล่นเน็ตไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ ฉันมีสายเน็ตความเร็วสูงเป็นของตัวเองค่ะ
น้อย
ฉันสร้างเสร็จแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะมีสักคนหนึ่งที่สามารถฟื้นฟูพลังได้ค่ะ
โหนางพยาบาลเหรอ
สัตวแพทย์ค่ะ ไม่มีความสนใจมนุษย์ธรรมดาหรอกนะคะ
สัตวแพทย์จะรักษาคนได้เหรอ นี่เธอ พอเงิบขึ้นมาเอะอะก็จะหลับเลยนะ
อ้าวขอโทษนะทำไฟตกซะแล้ว ทุกคนยังไม่ได้ save เลยสินะ วันนี้ก็ยอมแพ้ซะ อะ
ธรรมะก็ทำเสร็จแล้วนะ <laughs> อาชีพคือเป็นคนทำขนมล่ะ จะทำขนมกินเท่าที่อยากกินเลย
แย่แล้วทุกคนใช้โน้ตบุ๊กหมดเลยเหลือแบตเตอรี่อยู่ อ้าวยังไม่ได้ save รายงานที่เขียนเอาไว้เลย
นี่สุคุโยมิไปยกเบรกเกอร์ขึ้นทีสิ
ครับจะไปเดี๋ยวนี้
รีบทำเร็วๆเข้าสิ คนอื่นเขารออยู่นะ
ครับจะทำเดี๋ยวนี้ละ
หมดเวลาแล้วสินะคะ
กับอีกแค่ตัวเลือกในเกมรีบๆเลือกไม่ได้หรือไง ชีวิตจริงก็คงเป็นคนห่วยๆที่ตัดสินใจอะไรเองไม่ได้เลยสิ คงจะไม่ค่อยผูกสัมพันธ์กับคนเลยจะมาจมอยู่ในเน็ตสินะ ในเน็ตก็ไม่อ่อนหรอกจะบอกให้ งี่เง่า
ผมทำอะไรให้ต้องโดนด่าขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คนอย่างแกน่ะมันเหมาะกับของแบบนี้
อาชีพ หมาขี้แพ้
กระทั่งเสื้อผ้ายังไม่มีใส่เลยครับ
พี่เนี่ยห่วยแตกแม้กระทั่งในเกมเลยนะ
ขอให้สนุกกับชีวิตนักเรียนนะคะ
เอาล่ะ จากนี้ไปก็ของจริงแล้ว อย่าให้สัญญาณการเปลี่ยนรูปรอดสายตาไปได้ล่ะ
น้อยหยุดไว้ไม่สำเร็จ ทั้งแผนไฟดับทั้งแผนประนีประนอมแล้วก็แผนเมียพี่มีชู้ด้วยล้มเหลวทั้งหมดเลย
แล้วต่อไปต้องทำยังไงต่อล่ะ
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ ทำอะไรที่อยากจะทำในโลกนี้ตามใจได้เลย
แบบนั้นมันสนุกตรงไหนกันน่ะ อยากทำอะไรตามใจในโลกจริงก็ทำได้นี่จำเป็นต้องไปทำในเน็ตด้วยเหรอ
ก็มีเธอคนเดียวเลยย่ะ
ว่าแต่ว่านะ บ้านนี้ไม่มีน้ำชาเลยหรือไงอ่ะ
อย่ามาทำอะไรตามใจชอบที่นี่นะ
จะไปยกมาให้เดี๋ยวนี้แหละครับ
ถ้ามีขนมหรือมันฝรั่งกรอบด้วยก็ดีนะ
เกรงใจกันบ้างสิ
ธรรมะจะกินช็อกโกแลตพาเฟ่
ทำเองสิยายยายคนทำขนม
ขอโทษที่ให้รอครับ
โทษทีนะ อยากจะลองสั่งดูบ้างนะ
สั่งแบบไม่ได้คิดเลยไม่ใช่เหรอ
เป็นไรอะ
พี่อย่าเอามือที่จับมันฝรั่งทอดไปแตะนะเดี๋ยวคีย์บอร์ดก็เปื้อนหรอก
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ได้ใช้ตะเกียบนะ
อย่าพูดเรื่องน่ารำคาญสิ
ไม่ได้นะคะพี่ พวกหนีสังคมก็มีกฎของพวกหนีสังคมนะคะบดมันฝรั่งทอดแบบนี้แล้วกินจากถุงตรงๆแค่นี้มือก็ไม่เปื้อนแล้วล่ะค่ะ
หัวดีนี่นาเธอ ดีละอ้าวงอก
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าทำตกแล้วหยิบมากินใน3 วินาทีก็ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่ได้ห่วงมันฝรั่งย่ะ
โอ้มีตะเกียบ